นี่เราไปตัวไหนเนี่ย ตรงไหนของโลกวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน ทำไมก็ต้องมาปรับใหม่อยู่เลยหรือวะ นะครับ เฮ้ย หมอกทะเลทราย นะครับ เนี่ย เรามาอยู่กันที่ แมปทะเลทรายนะครับ ทุกอย่างก็เปิดซะสุดเลยนะ ฉลองโทรศัพท์ใหม่ครับผม คุณผู้ชม นะ ตอนนี้ก็เข้าเกมมาปุ๊บ ก็เจอกับ พีระมิดเลยนะ อะไรนะเขาเรียกว่า กับดักโบราณ <laughs> ผมผมเข้าไปไม่ได้ตรงนั้นอะเพราะว่า ยังไม่มีที่ขุดอะไรนะฮะ ผมก็พยายามหาต้นไม้นะ แต่ก็ไม่มีนะฮะ ไม่มีมีแต่ความว่างเปล่านะครับ อ่าฮะ โอเคครับ อันนี้ผมแค่เข้ามาดูเฉยๆนะครับว่า มันยังเล่นได้หรือเปล่าเนี่ย แล้วก็มาลองเสี่ยงด้วยนะครับ เกมอาจจะดังไปนะฮะ ผมต้องพูดใกล้ๆ แล้วก็ เล็งหน้าจอแบบ ใกล้ๆอ่ะ เออ เพราะว่าไมค์มัน ไม่ค่อยดีนะครับ เนี่ย รอบหน้าเรามาเริ่มผจญภัยกันดีกว่านะ โอเคครับ กลับไปที่ จุดเกิดของเราครับผม โอเคครับ